จินนี่ นาตาชา รัตนเพชร สาวน้อยวัย สิบหก จากภูเก็ต เธอร้องได้ทุกแนว แสดงได้ทุกแบบ แต่เพลงคาราบาวคือบทเพลงที่เธอรัก วันนี้เธอพร้อมจะสร้างสีสันใหม่ให้เวทีการประกวดอีกครั้ง
จินนี่ก็หน้าตาคุ้นๆ
ป่ะ
น้องจินนี่มากับแม่นะฮะวันนี้พาแม่มาด้วยนะครับ
นะเหมือนเคยมาใช่ไหมใช่ค่ะ มีคุณแม่มา
มากันเยอะเลย
พี่นกไปถึง
เฮ้ย
ไม่ได้พูด
นกปริพันธ์
เอ้ยพาแม่มาด้วยเปล่าพาแม่มาด้วยเปล่า
มา
อ๋อเออคุณแม่กับคุณพ่อเพิ่งเสียเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะใช่
นี่เหรอ
นี่เออคุณใช่
เออ คือคือคือเดี๋ยวนะ
ใช่
เจนนี่เคยมาประกวดกับเราไหม
วันนี้มากับใครเคยมา
ใช่ค่ะซีซั่นหนึ่งมากับแม่สองคนค่ะ
ซีซั่นสอง
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เสีย
ค่ะ
โหเสียใจด้วยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ชอบคาราบาวมากด้วยนะ
เหรอ
ใช่
อืม
อืม
ก็วันนั้นก็ถือว่าคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมให้มาร้องเพลงคาราบาว
ใช่แต่วันนี้เนี่ยได้กำลังใจเต็มเปี่ยมเลยมีคุณป้าลูกคุณป้าแล้วก็มีน้องชายแล้วก็มีเพื่อนมาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โห
มา
ค่ะ
มากันหลายคนไหนขอเสียงกำลังใจให้
ให้กำลังใจกัน
ก็เป็นกำลังใจให้ฮะ
น้องหน่อยได้ไหมคะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ทั้งหมดเดินทางมาจากภูเก็ตเลย
มาจากภูเก็ตกันทั้งครอบครัว
ใช่ค่ะ
คือครั้งหนึ่งเธอมาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่แต่วันนี้ต้องมาคนเดียวแต่ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ค่ะ อืม
ยังคงจับตารอดูผลงานของน้องอยู่เพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับของคาราบาวอย่างแท้จริงจนส่งต่อมายังรุ่นลูก
ค่ะ ใช่
วันนี้ลูกจะมาสืบสานต่อครับ
น้องจินนี่วันนี้นำเพลงอะไรมาคะ
อ่ะ
เอ่อเพลงลุงขี้เมาค่ะ
อุทาหรณ์เป็นคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมา งานการไม่ทำแกกินแต่เหล้า กินตั้งแต่เช้า ทุกวีวัน เหตุการณ์พันแปรให้แบมือขอทานร่อนเร่พเนจรแหล่งที่คนพลุกพล่านร่างกายสุบโทรมผิวตัวดำกรานตัวสั่นสะท้าน เพราะพิษสุราเรื้อรัง เมื่อครั้งยังหนุ่มแกเคยทำนามุ่งเอาหลังสู่ฟ้า ปลูกข้าวให้คนกิน หนี้สินล้นตัวเพราะมัวแต่ทำนาไม่เคยเรียนรู้วิชา ที่นาก็หลุ ลอย มาเป็นจับกังที่แบกหามวันยังคำเหน็ดเหนื่อยแทบตายได้แต่ค่าแรงต่ำๆแกเป็นคนจนที่เสียเปรียบเป็นประจำกล้ำกลืนความชอกช้ำถ้าไม่ทำก็อดกิน ในยามจะกินไม่เคยเต็มอิ่ม ในยามจะนอนไม่เคยเต็มตื่นหลับลงคราใดฝันร้ายทุกคืนสร้างความขมขื่น จนจิตใจอ่อนแอ ยามเจ็บไข้ร่างกายสั่นสะท้านเพราะต้องใช้แรงงาน ยิ่งกว่าใช้แรงวัว คนทุกคนต้องทำงานเหมือนควายแต่หนี้สินยังมากมาย เกิดเป็นควายดีกว่าคน หมดสิ้นปัญญาของชาวนาบ้านนอกร่อนเร่เข้ามาเป็นจับกังในบางกอกสูญสิ้นราคาพอแก่ชราหัวงอกหาทางออกสุดท้าย ด้วยสุราเมรัย กินเหล้าเข้าไปยิ่งเลวร้ายซ้ำเก่าหาเงินมาได้ก็เอาไปกินเหล้า มันกุมก็ยิ่งกินยิ่งกินก็ยิ่งเมาร่างกายก็ปวดร้าว โรคร้ายก็คุกคาม เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ที่เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ที่เมานอนตายอยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ที่เมานอนตาย อยู่ที่ใต้ สะพานลอย
โอ้เขาร้องมาได้อารมณ์นะได้อารมณ์มากๆเลยอ้าวคุณพ่อครับ
ไพเราะ เพราะเพลงจับจิตจับใจ อีตอนเสียงสูงนี่แม่ไม่รู้ไปเอามาจากไหนก็ขอให้
พี่เขียวครับ
เรื่องเพลงคาราบาวเอามาร้องโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของคีย์เครื่องติดช่วงหลังๆนี่เองนะ ช่วงแรกๆยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ยังยังเดินอืดอยู่ก็ขอให้โชคดีครับ
จินนี่ตั้งใจให้เป็นคีย์นี้หรือเปล่าลูกตอนแรกกำลังนั่งคิดว่าถ้าเริ่มคีย์ต่ำกันเนี้ยแล้วพอถึงท่อนแยกแล้วมันจะต่ำลงไปกว่านี้ไงเข้าใจเลือกที่จะ up ขึ้นมา octave หนึ่งเพื่อเป็นเสียงสูง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ได้เลยแจ๋วเลยแต่ต้องระวัง
ค่ะ
ตอนขึ้นเสียงสูงและก็ตอนเราตะโกนเราว้าขึ้นมานะมันจะเสียงเป็นออกเป็น เยอะไปหน่อย
ค่ะ
ที่เหลือ perfect ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มาครับ
มาร้องเพลงเนี่ยมันจะเอาเพราะกันซะมากไปอ่ะการร้องมันอย่าอย่าไปดึงพอดึงเสร็จแล้วเห็นไหมมันจะติดขัดกันตรงนี้ทุกทีเพราะว่าเพลงพวกนี้มันจะต้องร้องเพลง ตัดคำตัดคำตัดคำไปเลยอยู่ที่ใต้สะพานลอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อยู่ที่ใต้สะพานลอยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไง
วันนี้โดนตัวไหนมาครับดูดูมีวิชาการมากเลยอะป๋า
พูดดีอ่ะ
ไม่แล้วเป๊ะนะ
ผมปลื้มใจมากเลยนะเนี่ย
ป๋าเป๊ะมากอ่ะ
ใช่
คือการร้องปิดคำนั่นเอง นะครับปิดคำคำว่าปิดคำเข้าใจใช่ไหม
อืมปิดคำ
นั่นแหละครับเพื่อให้เสียงการร้องมันมีคำสั้นคำยาวนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งอะผมเชื่อว่าวันนี้จินนี่มาคงเพราะเป็นความฝันที่คุณพ่อคุณแม่สานไว้เมื่อปีที่แล้ว วันนี้กลับมาทำต่อให้คุณพ่อคุณแม่ มีอะไรจะฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บนสวงสวรรค์และท่านผู้ชมทางบ้านครับ
อืม
อืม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 โอเค
เข้มแข็งไว้
เพราะว่า วันหนึ่งเธอมาที่นี่นะฮะพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่แต่วันนี้มาคนเดียวเนาะไม่เป็นไร
ค่ะ ก็ ขอบคุณค่ะกรรมการแล้วก็รายการชุมทางดาวทองด้วยนะคะที่ให้โอกาสจินนี่ได้มาซีซั่นนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็ อยากจะเข้ารอบแล้วก็โชว์ความสามารถที่หนูอยากจะเตรียมมาซึ่งหนูเตรียมมานานแล้วค่ะ ก็ให้โอกาสหนูสักครั้งหนึ่งก็ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คงเชียร์อยู่บน